จากที่ต้องคู่กับสาวรูปร่างผอมบางเท่านั้น หากผู้ที่สวมใส่ชุดว่ายน้ำอยู่อย่างมั่นใจกลับเป็นเจนี่รัง นางแบบ plus size ที่มีขนาดตัวอยู่ที่ไซส์ 14 ในโฆษณาชุดว่ายน้ำตัวล่าสุดของ H&M แบรนด์ดังจากอเมริกา การใช้นางแบบรูปร่างพิเศษไม่ใช่เรื่องใหม่ เมื่อระยะไม่ถึง 10 ปีมานี้วงการแฟชั่นเริ่มเปิดกว้างมากขึ้น เช่นการหันมาใช้นางแบบรูปร่างใกล้เคียงกับความเป็นจริง ทั้งโรบินลอลี่นางแบบ plus size คนแรกของแบรนด์อเมริกันลาฟลอเรน หรือการเลือกใช้สาวไซส์ 12 อย่างคริสตัลเรน เดินปิดโชว์ที่ปารีสของชองปอลโกติแยห้องเสื้อสัญชาติฝรั่งเศสเมื่อปี 2005
ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไซส์0ไซส์2นะครับเพราะเนี่ยในฐานะของคนทำงานแฟชั่นซึ่งเสพติดความงามที่เป็นไอดอลเป็น ideal ที่เป็นไซส์0ไซส์2เนี่ยก็ต้องบอกตัวเองเสมอว่าเราไม่ได้ทำไซส์เสื้อให้กับขายให้กับนางแบบเราขายเสื้อให้กับลูกค้าเราจริงๆซึ่งในชีวิตจริงๆเนี่ย มันทุกคน มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างเสมอหน้าที่ของเราหน้าที่หนึ่งคือเสื้อสวยบนรันเวย์แล้วเมื่อลูกค้าจริงๆเอาไปใส่ก็ต้องสวยด้วยมันก็ต้องมีวิธีคิดที่ค่อนข้าง ปรับเปลี่ยนได้พอสมควร
เพราะมีรูปร่างเหมือนกันจึงเข้าใจสาวๆ กลุ่มเดียวกันได้ดีที่สุด คือก้าวแรกที่วราพรโพสวัสดิ์และเพื่อนอีก 3 คน ร่วมกันทำธุรกิจออกแบบเสื้อผ้าเพื่อสาว plus size โดยเริ่มต้นจากชุดว่ายน้ำก่อนขยายไปสู่เสื้อผ้าใส่ในชีวิตประจำวันและชุดกลางคืน การอำพรางจุดด้อยเสริมจุดเด่นบนร่างกาย นับเป็นหัวใจสำคัญในการออกแบบเสื้อผ้าสำหรับสาวไซส์พิเศษ โดยเฉพาะช่วงต้นแขน หน้าท้องและสะโพก ที่ช่วยได้ด้วยการดึงความสนใจไปที่หน้าอก และเลือกใช้ผ้าประเภทผ้ายืดและผ้าพิมพ์ลายกราฟิก
ตอนนั้นที่เริ่มทำอ่ะยังไม่เยอะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดของคนอ้วนก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็ค่อนข้างกว้างก็ดีค่ะ มันก็เป็นทางเลือกกับผู้บริโภค แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าร้านไหนที่จะมีจุดเด่น ดึงลูกค้าเข้ามาได้เท่านั้นเอง อย่างของเราก็ชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดที่ตัดเองส่วนใหญ่ชุดไปงานชุดราตรีที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยตรงนี้ยังไม่มี นะเป็นแบรนด์ที่ทำเสื้อผ้าสำหรับ คนตัวใหญ่ยังน้อยอยู่มากยังแล้วก็เสื้อผ้า ที่เป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่เราเรียกว่าแฟชั่นหรูหราหรือว่า ค่อนข้างที่จะ เป็นที่นิยมเป็นความต้องการเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีไซส์ตอบรับคนที่มีรูปร่างแบบนั้นนะครับในต่างประเทศเนี่ยจริงๆก็ยังน้อยแต่ว่าก็ยังมีตัวเลือกให้เยอะมากขึ้นแล้วก็มีบริษัทที่เขาทำธุรกิจอย่างเสื้อผ้าพวก plus size เป็นเรื่องเป็นราวมากยิ่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นสาวๆไซส์ไหนค่ะ ก็คงจะอยากใส่เสื้อผ้าแล้วออกมาดูดีมั่นใจแล้วก็ช่วยเสริมบุคลิกใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ การใช้จีบระบายบริเวณลำตัวแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้สาวๆไซส์พิเศษนั้นสนุกสนานกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ เนื่องจากจะช่วยอำพรางบริเวณหน้าท้องแล้วก็สะโพกได้นั่นเองค่ะ
At your nearest Abercrombie & Fitch, you can find shirtless salesmen and the latest distressed denim.
แม้ตลาดเสื้อผ้าสำหรับสาว plus size เริ่มมี การพัฒนามาก
But if you're looking for a women's extra large
ขึ้น หากการแก้ไขค่านิยมสวยต้อง ผอมยังเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
retailer CEO doesn't want your
เมื่อ Abercrombie Fitch ซูเปอร์แบรนด์ของอเมริกา ประกาศจุดยืนว่ากลุ่มเป้าหมายคือลูกค้ารูปร่างดีเท่านั้น และจะออกแบบเสื้อผ้าไม่เกินไซส์ 10 ซึ่งตรงกันข้ามกับความเป็นจริง ที่ผู้หญิงอเมริกันส่วนใหญ่มีรูปร่างโดยเฉลี่ยอยู่ที่ไซส์ 14 เวนิกาวิชัยวัฒนา
Says it's a model that
ไทย PBS รายงาน
that individualism, making their clothes more accessible.